สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับวันนี้เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศการรีวิวกันบ้างวันนี้เราจะมีปั่นด้วยนะกับรถเสือหมอบราคาประหยัดครับที่ใครก็สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง 6,900 บาทเท่านั้นนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นรอบที่ 2 ที่ 3 หรือเปล่าที่ตัว Richter Chic เข้ามานะครับผมไม่เคยมีโอกาสจองได้ทันเลยจนถึงล็อตนี้นะเพราะว่ามันเป็นเสือหมอบที่แสนคุ้มค่ามากเลยคันนี้เป็นเสือหมอบ Aluminium นะครับผมพร้อมกับเกียร์ 9 speed คูณ 2 ก็เป็น 18 speed ในราคาแสนประหยัดราคาเพียง 6,900 บาทเท่านั้นนะครับผมซึ่งทำให้ตัว Richter Chic ตัวเนี้ยขายดีมากๆเลยรถคันนี้เหมาะกับใครเหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองปั่นเสือหมอบดูนะครับผมอยากจะได้เสือหมอบคันแรกครั้งแรกแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราจะชอบมันหรือเปล่าไม่รู้จะจริงจังกับมันหรือเปล่านะครับผมเริ่มต้นเพียง 6,900 บาทแบบนี้ก็ถือว่าสนุกได้เหมือนกันนะผมเพิ่งไปปั่นมาเมื่อกี้นะครับผมเกียร์ของมันเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้จริงเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆพูดรายละเอียดทีละชิ้นกันนะครับผมจะรีวิวตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดตามสไตล์ปาล์มไบไซเคิล
You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Once you let it change. Let it, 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 let it. You'll see the difference now. If you change it, you'll know how. Nothing ever stays the same.
โอเคครับงั้นเราจะมาเริ่มกันที่ยาง ยางตัวเนี้ยก็จะได้เป็นยางที่ไซส์กำลังฮิตกันในปัจจุบันนะครับก็คือตัว 700 คูณ 25C หน้าของมันก็จะเป็นหน้าค่อนข้างแบบไปทางเรียบแล้วก็จะมีลายรีดน้ำนิดนึงด้านข้างนะครับผมแต่ว่าจะเป็นแบรนด์คล้ายๆแบบว่าแบรนด์ OEM ขึ้นมาเองนะ จะมีชื่อยี่ห้อว่าหังโจรับเบอร์นะครับผมก็ถือว่าเป็นยางเริ่มต้นที่ดีนะราคาถึงจะไม่แพงมากก็จริงแต่ว่าลองปั่นดูแล้วเมื่อกี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมยังมีความเกาะถนนอยู่ดีเหมือนกันต่อมาคือด้านชุดล้อตัวนี้ก็จะได้เป็นล้อ Aluminium แต่ว่าดีกว่านั้นก็คือมันเป็นล้อขอบสูงตัวเนี้ยให้ล้อขอบสูงมาถึง40นะครับผมถ้ามาดูกับแมทช์กับรถอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างสวยสะดุดตาเลยทีเดียว แล้วก็ข้อดีของชุดล้อตัวนี้ก็คือตัวดุมของมัน ดุมของมันได้เป็นดุมแบบสวมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะในอนาคตคุณอยากจะแต่งให้เฟืองหลังคุณใหญ่ขึ้นเนี่ย คุณก็สามารถซื้อเฟืองสวมทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นชิมาโน่หรือว่ายี่ห้อต่างๆ S5 อะไรพวกเนี้ยคุณก็สามารถซื้อแต่งขนาดเฟืองได้เลยนะครับผมซื้อสวมเข้าไปเลย มันเป็นแบบสวมละ ต่อมาคือด้านเฟรมครับ ด้านเฟรมตัวนี้ถือว่าเป็นจุดขายของรุ่นนี้เลย เพราะว่าในราคาหลักพันอะไรพวกเนี้ยส่วนมากคุณก็จะได้เป็นรถเหล็กนะครับผมบางครั้งก็ยังจะเป็นรถ ที่ยังเป็นสนิมอยู่ อันนี้ข้อดีของมันคือมันเป็นรถ Aluminium นะครับผมเพราะฉะนั้นจอดตากฝนอะไรอยู่ด้านนอกบ้านได้เลย ไม่ต้องไปดูแลรักษามันมากเพราะว่ามันเป็น Aluminium อยู่แล้วมันจะไม่เป็นสนิม แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมจุดขายของตัวนี้เลยก็คือตัว ซ่อนสายนะครับเป็น Aluminium แล้วยังไม่พอยังซ่อนสายดูลองสังเกตดูนะครับผมเข้ามาจากด้านนี้แล้วก็ออกทีจะออกด้านล่างเลย นะครับก็ถือว่าทันสมัยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทรงของจักรยานถือว่าเป็นทรง all around นะครับผมปั่นง่ายปั่นสบาย เมื่อกี้ผมลองทดลองปั่นดูแล้วเฟรมตัวเนี้ย wheel base นะครับผมก็คือระยะสัมผัสของล้อเนี่ยมันค่อนข้างยาว เหมาะสำหรับมือใหม่มากนะครับผมเพราะว่ารถยาวเนี่ยการควบคุมมันจะควบคุมได้ง่ายกว่านะครับถ้ารถสั้นเนี่ยในการเข้าโค้งออกโค้งเนี่ยมันจะค่อนข้างเร็วนะครับผมจะเน้นไปทางรถแข่งขัน แต่ตัวเนี้ย wheel base จะยาวกว่า เพราะฉะนั้นการเข้าของมันเนี่ยจะไม่ดุเดือดนะครับผมมันจะ smooth แล้วก็ control ได้ง่ายกว่าสำหรับรถ all around เริ่มต้นตัวนี้ถือว่าเหมาะมากสำหรับมือใหม่นะครับ ด้านชุดขับเคลื่อนครับด้านชุดขับเคลื่อนตัวนี้ค่อนข้างถือว่าคุ้มค่ากับตัวมันเลยนะครับผมเป็นจุดขายหลักของรถรุ่นนี้เลย เพราะว่าส่วนมากในรถจักรยานในราคาหลักพันเนี่ยคุณจะได้ shifter ที่จะเป็นสับถังอาจจะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมสับถังหรือว่าบางครั้งอาจจะเป็น shifter ที่อยู่บนมือที่มันแยกออกมาจากมือเบรกแต่ตัวเนี้ยได้ shifter แบบรุ่นโปรเลยนะครับก็คือ shifter ที่อยู่บนมือแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเบรกก็อยู่ตรงนี้นะครับผมเข้าเกียร์คุณก็สามารถหักตรงนี้ได้ง่ายๆ tap ติดเดียวก็คือจะเป็น downshift นะครับผม upshift ขึ้นเกียร์ขึ้นมาก็แค่ขึ้นมาอีกนิดนึงตึกขึ้นมานะครับผมและสามารถ double shift ได้ด้วย ก็คือเทคโนโลยีของตัวแพงๆเนี่ยก็จะมาอยู่ในตัว shifter ตัวนี้แล้ว ชุดขับเคลื่อนจะเป็น 9 speed นะครับผมจาก Sensah นะก็จะมีด้านหลังนะครับ จะเป็น 9 ชั้น 9 speed เนาะจะมีขนาดอยู่ที่ 11 แล้วก็ไปจบที่ 28 แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น 50 34 นะครับจะว่าจะเป็นกะโหลกเหลี่ยมอยู่ ตอนนี้เรามาขึ้นเนินกันบ้าง ตอนนี้จะเป็นเนินซึมๆอยู่นะ เราก็จะใช้เกียร์ นะครับผม เกียร์ก็ใช้งานได้ ขึ้นเขา ตอนนี้ก็เป็นเนินซึมๆอยู่นะครับผมก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ ด้วยที่มือตบเลย ไม่ต้องมาใช้แบบบางรุ่นในราคาหลักพันเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบ shifter แบบนี้ใช่ไหมครับตัวเนี้ยจะเป็นมือตบเลยเกียร์ก็สามารถเข้าได้ตอนนี้ก็สามารถขึ้นเนินสูงได้ นะครับแล้วก็อย่างเงี้ยเกือบสุดแล้วผมก็จะเปลี่ยนเกียร์ล้อ เห็นไหมครับก็เข้าได้เลย เกียร์ถือว่าโอเคใช้ได้นะเกียร์ตัวนี้ จาก Sensah ครับ9 speed คูณ2เป็น18 speed อ่ะทางลงแล้ว ไปลุย ด้านตีนผีตัวนี้ให้มาค่อนข้างยาวผมว่ามันยาวกว่าของตัวโซล่าของ Shimano ด้วยซ้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าอนาคตคุณอยากจะแต่งเฟืองสำหรับขึ้นเขาคุณก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าตีนผีได้ขายาวมาแล้วแล้วก็ยังไม่พออย่างที่เล่าไปก่อนนะครับผมไอตัวเฟืองของมันจะเป็นเฟืองแบบสวมเพราะฉะนั้นสามารถหาซื้อแต่งได้ตามทั่วไปเลยแค่ชุดขับเคลื่อนเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับผมไอตัว shifter เฉยๆที่ออกแบบมาคล้ายๆกันเป็น original ของเขาก็คือตัว Shimano ใช่ไหมครับตัว Shimano ของ Sora เฉยๆตัว shifter ด้านเดียวตัวเนี้ย ราคาก็เกือบจะท่วมรถคันนี้แล้วนะครับผมแต่ตัวนี้ได้ shifter แบบมือตบแบบนี้ไปเลยในราคาเพียง 6,900 บาทถือว่าคุ้มมากๆเลยต่อมาคือด้าน control นะครับผมด้าน control ตัวนี้ก็ถือว่าได้ของดีไปแล้วเป็น Aluminium นะครับผมตัวนี้เป็น Aluminium มีความยาวของ stem อยู่ที่ 90 ส่วนด้านแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นแฮนด์ Aluminium เช่นกันมีความกว้างอยู่ที่ 420 นะครับส่วนด้านหลักอานตรงนี้ก็เป็น Aluminium เหมือนกันของ Richter นะครับผมมีตัวปลดเร็วให้ก็คุณก็สามารถปรับได้ง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ก็สามารถหาซื้อแต่งด้วยทั่วไปก็จะมีขนาดแบบทั่วไปเป็นหลักอานกลมต่อมาสุดท้ายคือด้านเบาะตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับผมเป็นรุ่นใหม่ของ Richter ที่ออกแบบมาคล้ายๆบอกว่าให้เป็นเสือหมอบมากขึ้นดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นเจลนั่งค่อนข้างสบายเหมือนคล้ายๆกับยี่ห้อดังบางยี่ห้อเลยที่เขาทำทรงนี้ออกมานะครับ สองคำถามสำคัญนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักจริงเท่าไหร่ราคานะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันประหยัดมากราคาเพียง 6,900 บาทเท่านั้นสามารถผ่อนได้ด้วยผมเอาไปใส่ใน Shopee ให้ในราคานี้เท่ากันนะครับผมโปรโมชั่นสำหรับคนอยากจะเริ่มปั่นจักรยานใหม่เนี่ย 6,900 บาทผ่อน 0% 10 เดือนได้ใน Shopee นะครับผม Richter Chic คันนี้ก็ผลิตออกมาทั้งหมด 3 ขนาดนะครับผมก็คือ 46 48 แล้วก็ 50 ครอบคลุมตั้งแต่คนที่มีความสูงขนาด 156 จนถึง 176 ได้เลยนะครับผมแต่ว่าต้องเลือกไซส์ให้ถูกหน่อยเนาะแล้วก็มี4สีให้เลือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีแดงแบบนี้แล้วก็สีที่ขายดีก็คือสีตัวสีเทานะครับผมแล้วก็มีสีเหลืองแล้วก็มีสีส้มมี4สีให้เลือก และคำถามสุดท้ายนะครับผมก็คือน้ำหนักจริงมันเท่าไหร่ผมชั่งน้ำหนักจริงก่อนออกมานะครับผมเพราะว่าผมออกมาถ่ายนอกสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศบ้างไม่มีตาชั่งมาแต่ว่าผมทำการบ้านมาก่อนแล้วตัวเนี้ยชั่งจริงออกมานะครับได้ 11.4 พร้อมบันไดนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับเสือหมอบเริ่มต้นคันแรกของคุณในราคา 6,900 บาท ได้สเปคที่ดีได้เกียร์ที่สนุกแบบนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ โอเคครับ ลากันไปก่อนครับ ขอฝากตัว Richter Chic ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมสินค้าเป็นสินค้ายอดนิยมขายดีมาก รีบจับจองกันได้ก่อนที่จะหมดนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็เชิญกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาด ของดีราคาประหยัดที่ปาล์มไบไซเคิลชอบสรรหามาให้คุณเสมอครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ